ไปดูตำรวจทางหลวงกันบ้างนะครับมีการตามรวบแก๊งที่ไปลักลอบตัดสายไฟบนถนนมอเตอร์เวย์ครับทำให้ภาครัฐนั้นมีความเสียหายนะครับแล้วก็มีการรับสารภาพบอกว่าทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้งได้เงินไปเกือบล้านบาทครับ ตำรวจทางหลวงนะครับมีการจับกลุ่มนายอนุรักษ์อบชูหรือว่าบอยอายุ สามสิบห้า ปีและนายไตรภพบัวหอมหรือว่าเออายุ สามสิบเอ็ด ปีหลังคนลาวให้การซัดทอดว่าเป็นคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุแอบลักลอบเข้าไปตัดสายเมนไฟฟ้าในทางหลวงพิเศษระหว่างระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดพัทยามาบตาพุดมอเตอร์เวย์จนทำให้ภาครัฐนะครับมีความเสียหายหลายล้านบาทซึ่งก็วงจรปิดเนี่ยล่มตลอดทั้งสายสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแก๊งคนร้ายจำนวน สามถึงสี่ คนมีการแอบลักลอบใช้มีดคมตัดเหล็กนะครับไปตัดรั้วกั้นริมถนนบริเวณทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดพัทยามาบตาพุดแล้วก็ปีนแอบเข้าไปตัดสายเมนไฟฟ้าและแผงควบคุมก่อนที่ตำรวจทางหลวงนั้นจะผ่านมาเห็นพอดีจึงได้มีการวิ่งล่าจับกลุ่มครับแต่ว่าคนร้ายนั้นพากันวิ่งหนีแตกกระเจิงไปก่อน โดยสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งคนนั่นก็คือนายแซมเมาสัญชาติลาวกระทำความผิดของคนร้ายกลุ่มนี้ที่ทำให้รัฐเสียหายประมาณ สิบ ล้านบาท ระบบกล้องวงจรปิดบนถนนมอเตอร์เวย์ตั้งแต่เมืองพัทยาจนถึงมาบตาพุดจังหวัดระยองร่มตลอดทั้งสายนะครับ นายแซมเมาก็ให้การรับสารภาพยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงลูกมือเท่านั้นที่มาร่วมก่อเหตุแล้วก็ซัดทอดว่าตัวการใหญ่เนี่ยเป็นคนไทยนะครับพาไปเลยนะครับตามจุดต่างๆที่มีการตัดแล้วก็นำไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าก่อนที่จะนำเงินทั้งหมดนั้นมาแบ่งกัน มีการสืบสวนไปนะครับจนทราบว่าคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่ก็คือนายอนุรักษ์แล้วก็นายไตรภพต่อมาก็สามารถจับกุมได้ที่ริมถนนสายเทศบาลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพร้อมกับมีการพาไปค้นบ้าน พบโลหะทองแดงน้ำหนักกว่า สี่สิบ กิโลกรัมนะครับสายไฟที่ยังไม่ถูกปอกแล้วก็ม้วนรวมกันเนี่ยเกือบร้อยเมตรแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุทั้งมีดคมตัดเหล็กมีดคัตเตอร์นะครับโดยทั้งคู่ก็ให้การยอมรับสารภาพนะครับบอกว่าตระเวนลักตัดสายไฟในถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้งได้เงินครั้งละประมาณ สองหมื่น บาท รวมๆแล้วนะครับที่ทำมาเนี่ยได้เงินประมาณเกือบ หนึ่งล้านบาทส่วนเงินที่ได้ก็จะนำไปแบ่งกันใช้ในชีวิตประจำวันนำไปเล่นการพนันออนไลน์และนำไปซื้อยาเสพติดครับ